สมการเขาให้มาแล้ว เราหน้าที่เราคือ ขีดเส้นขั้นสองสมการจะได้แยกกันชัดเจน ถามตัวเองว่าเราจะทำเลขอะไรให้เหมือน ที่ตัวไหนดีที่ตัว x กับตัว y ปรากฏว่าเมื่อเช็ค x เมื่อเช็ค
ที่ตัว x
x มันมีเลขสามกับเลขสอง เมื่อเช็คตัว y มันเป็นเลขเจ็ดกับเลขเก้า ทำยากทั้งคู่อะ แต่เราเลือกเลขน้อยๆดีกว่าเพราะฉะนั้นเราทำสาม
ครับ
สองนะเพราะฉะนั้นเราเลือกสาม
ครับ
สองเราก็คือเราจะทำที่ตัว x ทำที่ตัว x ก็หมายความว่าอย่างงานนี้ต้องคูณทั้งบน
ข้างล่าง
และคูณทั้งล่างเลย คูณทั้งล่างคูณด้วยอะไรครับ
คูณด้วย
คูณด้วยสาม
สาม
สามคูณสองเป็น หก x เราพาไปหาเลขหกกัน
หก
สามคูณเก้าลบยี่สิบเจ็ด y สามคูณลบสิบสามด้วย
สามเก้า
ลบสามสิบเก้า
ลบสามสิบเก้า
เป้าหมายทำตัว y ให้เลขเหมือนและเครื่องหมายต่าง ปรากฏว่าปกติที่ผ่านมาเนี่ยข้างบนสามเราจะคูณด้วยเลขสอง เอาคูณเลยครับ สองคูณสามได้ หก x สองคูณเจ็ดเป็น
สิบสี่
สิบสี่
y
y สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ เอานะตอนนี้เลขเหมือนแล้วนะ ถัดไปคือทำให้เครื่องหมายต่าง มันเป็นหกเหมือนแล้ว เพราะนั้นก็เอาไปอีกรอบแล้วกันข้างบน
ลบ
คูณด้วยลบเข้าไป คูณด้วยลบก็คือกลับ หก x กลายเป็นลบ หก x เป็นบวก สิบสี่ y เครื่องหมายลบคูณศูนย์ก็ศูนย์อยู่อย่างนั้นแหละ เอาแล้วนะ ตอนนี้ เลขเหมือนแล้วคือหก เครื่องหมายต่างแล้วคือลบตัวบวกตัว เพราะนั้นจับสองตัวนี้มาทำไมกัน
รวมกัน
มารวมกันโยง แนะนำให้ทำตามครูเป๊ะเลยนะครับ
ครับ
ใครยังไม่เก่งทำตามครูไป รวมกันออกบรรทัดนี้ รวมกันออกบรรทัดนี้ก็คือ x กับ x รวมกันเกลี้ยงแล้ว ต่อไปบวก สิบสี่ กับลบ ยี่สิบเจ็ด เป็น
เป็นสิบสามเอ้ยเป็น
สิบสามใช่
สิบสาม
สิบสาม ที่คนชนะคือลบ เพราะนั้นก็คือลบ สิบสาม y ข้างขวา ศูนย์ กับลบ สามสิบเก้า รวมกัน
ลบสามสิบเก้าเหมือนเดิม
เป็นลบ สามสิบเก้า เหมือนเดิม ถัดไปให้เหลือ y ตัวเดียวก็ย้าย ลบ สิบสาม ไปหารฝั่งขวา ลบ สามสิบเก้า หารลบ สิบสาม ลบตัดลบได้บวกกันละ
ครับ
คำตอบสุดท้าย y สามสิบเก้า หาร สิบสาม
สามเท่ากับสาม
ได้สามครั้ง เอาแล้วนะ ได้หนึ่งคำตอบรอแล้วนะ ต่อไปคือการหาค่า x เพราะเราได้ y มาแล้ว หาค่า x เราก็ใช้วิธีการเลือกสมการใดสมการหนึ่งมา เอาเลขไหนดี เอาตัวล่างมาก็ได้
ครับ
ปึ๊บ มานะ เธอมาออกตรงนี้ ร่วมกับตัว y ที่เพิ่งหาค่าได้
แต่ถ้าจะสมมุติจะหา x ก็ใช้ทั้งตัวบนตัวล่างได้หมดเลย
ตัวไหนก็ได้ทั้งคู่ จะสมการไหนก็ได้ จะเป็นสมการบนสมการล่างก็ได้ได้ทั้งคู่ แล้วแต่เรา มี คนฉลาดบอกว่า มีคนฉลาดบอกว่า นี่ไงทำไมไม่เอาตัวบนล่ะ ดู เพราะอะไร เพราะตัวบนเนี่ยข้างขวาเป็นศูนย์ ง่ายด้วยซ้ำไม่ต้องมาบวกลบ เอาละงั้นเปลี่ยนแผน เรามาเล่นตัวบนแทนนะครับ เปลี่ยนแผนเรามาเล่นตัวบนแทน เพราะนั้นเราเอาสมการบนมาใช้แทน และรวมกับค่า y ที่เมื่อหาได้คือสาม เพราะนั้น y ตรงไหนเป็น y เปลี่ยนเป็นสาม เปลี่ยนเลยครับ
สาม
ก็เป็น สาม เอ็กซ์ เหมือนเดิม
ลบ เจ็ด
ลบเจ็ด
วงเล็บ
ลงเล็บเลขสาม
สาม
เท่ากับศูนย์ สาม เอ็กซ์ สาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็ลบยี่สิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ สาม เอ็กซ์ เฉยๆ ก็เป็นยี่สิบเอ็ด ย้ายไปฝั่งนู้น ลบยี่สิบเอ็ด เป็นฝั่งนู้นเป็นบวกยี่สิบเอ็ด x เดียวในใจเลยนะ x เดียวสามไปหารได้เจ็ด เพราะนั้นคำตอบตอนนี้ คำตอบตอนนี้คือ สองตัว ตอบว่าอะไรครับ อะไรคู่อะไรครับ
เจ็ด คอมมาสาม
เจ็ด สาม ครับ นั่นแหละ วิธีการมีเท่านี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้แตกต่างกับข้อที่ผ่านมาตรงที่ว่า ตรงนี้จังหวะนี้ ตำแหน่งนี้กูวงสีเขียวให้ดู เนี่ย ต้องปรับทั้งสองจังหวะ ปรับสามคูณด้วยสองให้ได้หก ปรับสองคูณด้วยสามให้ได้หกเพื่อไปหาเลขเดียวกัน ข้อนี้ยากขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้ยากมากมายนัก ถ้าเข้าใจ เอาครับ